สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ใน ดี พี บัต Nobody กับศึกดวลฮีโร่และปีศาจครั้งสุดท้ายก่อนที่ ตัวอะไรจะเข้า ราชาทะเลลึก หรือว่าราชาซีฟู้ดของเราจะเข้าเกมนะครับผม อันนี้ขอแสดงความยินดีกับจีน่าวูดก่อนเลยครับ โอ้โห ได้แชมป์ศึกดวลฮีโร่ชนะ เจ็ดหกหกเจ็ด ไปได้ แต่ว่าฝั่งปีศาจผมยังไม่ spoil แล้วกัน พี่บัตรเข้ารอบอยู่แล้วนะครับ จะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
อุ้ยเห็นแป๊บหนึ่งแล้วกัน <laughs> ไปลุยกันฮะสำหรับ ศึกดวลปีศาจอ้าว โอ้โหมูซานโอ้นี่คือรอบชิงฮะเพราะฉะนั้นเห็นไปก็ไม่มีอะไรครับ <laughs> มูซานปล่อยครับตรงนี้โอ้โห ศึกดวลปีศาจนะผมเพิ่งได้เห็นนะ นะครับผมขออภัยนะครับที่ไม่ได้ไลฟ์นะครับพอดีติดงานไว้อะไรอาม่านะครับผม ก็วันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับเพราะว่าเป็น ชาปนกิจแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวกลับมาวันที่หนึ่งนะครับผมวันที่สามสิบเอ็ดวันจันทร์ส่ง ไอ ดี มาจองคิวสุ่มราชาทะเลลึกได้นะครับเดี๋ยววันที่หนึ่งวันอังคารนะครับตื่นตีสี่มาสุ่มให้นะครับเพราะว่ารู้ๆว่าน้องๆปิดเทอมนะครับแต่ว่าพี่นั้นทำงานอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็เสียวมากเลยเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนั่นเองนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับเพราะว่าผมทำงานในคลังสินค้าบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆนะครับแผ่นดินไหวนะครับก็เช็คเช็คอะไรเรียบร้อยหมดแล้วก็น่าจะกลับไปทำงานได้นะครับโอเค ขอแสดงความยินดีกับพี่บัสด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับได้แชมป์ศึกดวลปีศาจก่อนที่ราชาซีฟูจะเข้านะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนเจอ เจ จี แซด ละกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้กิจกรรม Richmanshop นะครับก็อ่านที่ใน description ก็ได้หรือว่าจะเข้าเว็บไซต์ Richmanshop เพื่อไปดู กิจกรรมได้นะครับผมลากยาวเลยฮะจนถึง สามสิบ เมษายนนะครับผมเอาล่ะโอ้โห เจ จี แซด อยู่ฝั่งสีฟ้าด้วยครับแต่ว่าโทษทีฮะลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหเยจริงของฝั่งพี่บัสได้เปิดมาก่อนตรงนี้ฮะรู้สึกว่าต่างคนต่างไม่ได้ใช้ไล่อันตีรู้สึกจะไปอยู่กับฮีโร่หมดแล้วนะครับแล้วเจอครับนี่ฮะ เฟย่าเปลวไฟเปิดไปครับตรงนี้ระเบิดเพี้ยกันมาแล้วซัสซิเรจีหาฝนสังหารปามาณจุดๆนี้ครับ แล้วปามาตรงนี้ก็ทำระเบิดได้ฮะนี่ฮะเผาไหม้แบบพิเศษระเบิดเพี้ยกันไปโหค่อนข้างรุนแรงจัดๆแล้วโดนดาวจรวดปวดข้อมาตรงนี้ปาดไปสิบสองล้านนะไม่เลยร้อยยี่สิบล้านวะสิบสองล้านแหละแล้วมี Goketsu อยู่ระเบิดเพี้ยแล้ว จี โฟร์ ติดโล่ไปที่เรียบร้อยแล้วก็มากันต่อที่เฟย่าเปลวไฟ คมเขี้ยวเพลิงระเบิดเพลิงนรกระเบิดเพี้ยกันมาแล้วโซนิกติดโลแล้วดาวจรวดปวดข้อปาดมาตรงนี้แล้วเรามีเมลสกาดนะเออปาดมายังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ครับโอ้โหทีมงานจัดให้ครับตรงนี้คมเคี้ยวเพลิงระเบิดจากทางฝั่งของ เจ จี สั้นๆปาดคืนกลับมาครับยังรับแรงกระแทกได้แล้วระเบิดเพี้ยกันมา โอเซโฮโคโฮปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลถล่มดวงดาวล้างตับปัตตภีครับพิฆาตดวงตากันมาครับ ระเบิดเพี้ยกันมา เอาเรื่องจัดจัดแล้วทุบดินแต่สลายครับสาราฝั่งของพี่บัตโนบอดี้เอ็กแล้วก็เบลสกัดของเขาครับระเบิดเพี้ยแล้วก็หมัดทลายพระสุธาครับอันนี้แหละถล่มดวงดาวล้างปัตตภีครับคุยหินถามทางกันมา โอ้โหระเบิดไปแต่ว่ามีแค่ เกรวินนะที่ติดโล่อยู่ครับโหเซโฮโคโฮครับสวนคืนกลับไปครับจะนานขนาดไหนครับสำหรับศึกดวลปีศาจก่อนที่ราชาทะเลลึกจะเข้าถ้าราชาทะเลลึกเข้าแล้วผมว่าน่าจะจบไวขึ้นนะ เออเพราะว่ามันเป็นโจมตีหมู่ด้วยฮะตรงนี้ครับแล้ว Goketsu คุยหินถามทางกันมาตอนนี้มีตัวลบโล่นั่นก็คือนี่ฮะลูนดาบแล้วก็ เป็นยุงนะที่สามารถลบโล่ Goketsu ได้ครับแล้ว จี โฟร์ ครับขึ้นเลเซอร์ข้างยิงมา จังหวะนี้แล้วก็ติดเผาไหม้แบบพิเศษและเข้าสู่ turn ที่สองยังไม่มีใครไปหวั่นนะแล้วลูกเตะทอร์นาโดครับแน่นอนครับว่าโอ้โหใหญ่จริงมาตรงนี้ฮะติด stun กันไปครับแต่ว่า จี โฟร์ ล้าง stun ได้คมเขี้ยวเพลิงระเบิดครับยัดหน้ามาอีกทีหนึ่งครับจะเป็นยังไงฮะระเบิดเพี้ยแล้วมีใครลงไปนอนไหมยังไม่มีใครลงไปนอนแล้วซาซึดะกดาจิหาฝนสังหารปามาณจุดจุดนี้แล้วระเบิดตุ้มกันมาครับ ระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยติดโล่กันไปครับแล้วก็ดาวจรวดปวดข้อจากยุงยูอาร์ครับมอสกิโตเกิร์ลปาดไปตรงนี้ลงไปนอนหรือยังยังไม่ลงไปนอนนะหู เจ จี ฮะ เจ จี ถึงจะจัดนะคมเขี้ยวเพิงระเบิดครับยัดหน้ามาอีกทีหนึ่งตรงนี้ฮะเป็นอย่างไรกันบ้างครับรับแรงกระแทกกันไปอืมยังไม่มีใครตุยครับดาวจรวดปวดข้อจากฝั่งของฝั่งของ เจ จี ซัดปาดมาตรงนี้เกรวินนะติดโล่เป็นความเสียหายอย่างหนักฮะคมเขี้ยวเพลิงระเบิดยัดหน้ามาอีกทีหนึ่งครับเรามีเมลสกัดอยู่ข้างหน้าพร้อมกับ Goketsu ที่แล้วก็โบลอสที่เป็นสาย เอช พี กันหมดด้วยฮะโหเซโหโคโฮครับปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวพิฆาตดวงตายัดหน้ากันมา รับแรงกระแทกได้อย่างสวยงามจัดๆนะระเบิดเพี้ยกันมายังไม่ติดโล่นะทุบดินแตกสลายครับทางฝั่งของพี่บัตนี่ยังมีแค่ตัวเดียวที่ติดโล่ก็คือเกรวินนะครับแต่ทางฝั่งของ เจ จี นี่คือโดนไปเยอะแล้วฮะตรงนี้ครับแล้วยังไงกันต่อครับหมัดทลายพระสุธาครับถล่มดวงดาวล้างปัตตภีที่เคว้งหินทามทางกันมา แล้วก็ไหวยังยืนไหวอยู่แล้วโดนดาบกันไปครับดาบแดงลบโล่โฮเซโฮโคโฮ ปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวพิฆาตดวงตาเปี้ยงกันมาฉีดเปี้ยงมีใครไปหวัดหรือยังยังไม่มีฮะแต่โซนิกโลหายมาอย่างนี้เจอหมัดทลายพระสุธาถล่มดวงดาวล้างปัตตภีอาวุธสามดาวสุโลเทเควียงหินถามทางกันมาแล้วก็ไปหวันหนึ่งตัวก็คือ จี โฟร์ นั่นเองที่โลหมดไปแล้วครับตรงนี้ลูกเตะทอร์นาโดโหยจริงใน turn ที่สามนี้ครับปาเคนให้ทางฝั่งของ เจ จี จะติด stun ไปสองตัวไม่มี จี โฟร์ แล้วจะล้าง stun หรือเปล่าครับตรงนี้แล้วคมเขี้ยวเพลิงระเบิดยัดหน้าไปทีนึงก็เปิดก่อนทุกตัวได้เปรียบทุกประการของแท้และแน่นอนของจริงอาซาเซราจิหาฝนสังหารปามาณจุดนี้ ฉีดเปียงกันมาก็ไหวอยู่ครับระเบิดเพี้ยกันมาระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยดาวจรวดปวดข้อครับปาดไปตรงนี้แล้วโซนิกก็ไปหวันเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วระเบิดเพี้ยกันมาแล้วคมเขี้ยวเพลิงระเบิดครับปาดมาอีกทีหนึ่ง ยัดหน้ามา ก็ยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ครับสำหรับโบลอสครับแล้วดาวจรวดปวดข้อจะสังหารเกรวินไปได้หรือเปล่าก็เกรวินยังยืนได้ไหมเกรวินยังยืนได้อยู่ฮะโอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆครับว่าเกรวินยังยืนได้อยู่แล้วคมเขี้ยวเพลิงระเบิดมันนานกว่าที่คิดครับมันนานกว่าที่คิดตรงนี้ฝากเผาไหม้แบบพิเศษแล้วระเบิดเพี้ยกันไปโฮเซโฮโคโฮครับยังไม่จบเท่านั้นครับยังมีระเบิดถล่มดวงดาวพิฆาตดวงตาทางฝั่งฝั่ง เจ จี แซด มาอีกทีหนึ่งระเบิดเพี้ยกันมาแต่ยังไม่ติดโล่ครับโอ้โหทุบดินแตกสลายเกรวินก็ยังไม่ไปหวันเลยทางฝั่งของพี่บัตโนบอดี้ครับจัดทีมมาได้ดีครับสำหรับทางทีมงานครับต่อยธรรมดาจาก Goketsu ไม่มีลูกไฟใช้ครับแล้วก็โคเซโคโค ปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลครับพิฆาตดวงตาส่วนคืนกลับมาตรงนี้ครับไปหวันกันหรือยังครับโซนิกไปหวันไปแล้วครับบัตรทลายพระสุธาครับ ถล่มดวงดาวล้างปัตภีคุยหินทำทางหมุนข้อกันมาตรงนี้ระเบิดเพี้ยกันไปแล้วไปหวันแล้วสำหรับโบร้อยแล้วเหลือ Goketsu ยืนแถวหน้าเจอลูกเตะทอร์นาโดโหยจริงใน turn ที่สี่นี้ครับ turn ที่สี่ติด stun กันไปแล้วคมเขี้ยวเพลิงระเบิดยัดหน้าไปอีกทีนึงแล้วขอฝากเผาไหม้แบบพิเศษไว้ในกายเธอครับ Goketsu ระเบิดเพี้ยแล้วก็ฝากเผาไหม้ไปที่ตัวอื่นครับกระจายเผาไหม้แล้วก็โดนดุงจรวดปวดข้อมาตรงนี้ยังยืนได้อยู่ครับโอ้ถึกจัดๆฮะ ผมเคี่ยวเพลิงระเบิดยัดหน้ามาอีกทีนึงโอ้โห รอลุ้นราชาทะเลลึกไม่ไหวแล้วตรงนี้จะเดือดขนาดไหนครับเดี๋ยวมารอชมกันนะวันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งไม่แน่ใจว่าพี่บัสจะทำการสุ่มด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวมารอดูกันนะถ้าพี่บัสทำการสุ่มเดี๋ยวประกาศกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมตรงนี้ทุบดินแตกสลายครับใส่ Goketsu ตัวเดียวตอนนี้ Goketsu ก็ยังมีโล่อยู่ก็ระเบิดเพี้ยกันมาเอาละครับตรงนี้ครับเฟย่าเปลวไฟทางฝั่งของ เจ จี แซด ก็ติดโล่ด้วยนะดาวจรวดปวดข้อจากทางฝั่งยุงยูอาร์ป่าดมาตรงนี้โอ้ยเกรวินยังยืนได้อยู่ไม่น่าเชื่อจะจัดโอ้โหเกรวินแทบจะไปหวันอยู่แล้วครับเกรวินน่าจะน่าจะไม่รอดแล้วถ้าเกิดโดนอีกทีนึงฮะตรงนี้ครับโหเซโฮโคโฮกันสวนคืนกลับไปก่อนครับเป็น ตีหมู่นะครับโบลอสตีมาตรงนี้ครับ ก็ต้องลุ้นครับว่าจะล้มได้หรือเปล่าครับ เจ จี จะล้มได้สักตัวหนึ่งไหมครับ เข้าสู่ turn ที่ห้าไปแล้วครับเกรวินครับยังยืนได้อยู่ตรงนี้ลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงกับเลือดอันน้อยนี้ของเขาครับติด stun ไหมไม่ติด stun แล้วคมเขี้ยวเพลิงระเบิดครับยัดหน้าไปทีใส่ Goketsu พร้อมกระจายเผาไหม้แบบพิเศษไปให้แถวหลังครับมารอดูกันครับตรงนี้ครับแล้วยุงครับดาวจรวดปวดข้อปาดไปที่ Goketsu เต็มๆมา target เดี่ยวตรงนี้ไปหวันเลยเลยโอ้โหถึกจัดๆนะไม่ไปหวันง่ายๆครับแล้วก็คมเขี้ยวเพลิงระเบิดยัดมาอีกทีหนึ่งขอลัด turn มาขอยัดหน้ามาอีกทีหนึ่ง ระเบิดเพี้ยกันมายังยืนไหวคมเขี้ยวเพลิงระเบิดอันนี้ถ้าเกิดกระจายเผาไหม้ไปเกวินเกวินน่าจะยืนไม่ได้แล้วฮะ ตรงนี้ฮะแล้วระเบิดเพี้ยแล้วก็ไม่ยังไม่กระจายครับทุบดินแตกสลายมาก่อนครับสำหรับฝั่งของเมลสกาดปาดมาตรงนี้ฮะแล้วระเบิดเพี้ยกันมาโอ้โหจะเกือบตุยแล้วดาวจรวดปวดข้อเกวินน่าจะไม่อยู่รอดแล้วยังติดอูยังมีโล่อยู่เนี่ย โอ้โหยังยืนได้อยู่ฮะแล้วก็หมัดทลายพระสุธาครับเควียงหินถามทางกันมาครับตรงนี้เอาเรื่องจัดจัดจริงๆครับแล้วโหเซโฮโฮโฮมันไม่จบง่ายๆว่ะทุกคนมันไม่จบง่ายๆครับตรงนี้ ยัดหน้ากันมาอีกทีหนึ่งเอาเรื่องจัดจัดจริงๆฮะ แล้วก็ Goketsu ขอต่อยหมัดธรรมดาไปที่ Goketsu แล้วก็เข้าสู่ turn ที่หกเข้าไปแล้วครับ turn ที่หกลูกเตะทอร์นาโดลูกเตะทอร์นาโดฉีดเปี้ยงกันมาติด stun แล้วระเบิดมาคมเขี้ยวเพลิงระเบิดมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ยัดมาตรงนี้อืมยังไหวยังไหวบอกเลยว่ายังไหวดาวจรวดปวดข้อปาดไปอีกทีหนึ่งเออตรงนี้ยังไง ยังไงโอ้โหยังยืนไหวว่ะอุระเบิดเพี้ยไม่ติดโล่ด้วยคมเขี้ยวเพลิงระเบิดอีกทีนึงโอ้โหผมว่าเมื่อกี้ ภาพในจินตนาการของผมคือไปแล้วนะเนี่ยยังไม่ไปครับยังยืนได้อยู่เอาเรื่องฮะตรงนี้คมเขี้ยวเพลิงระเบิดปั๊บขออีกทีนึง โอ้โหทางฝั่ง เจ จี ไม่ยอมง่ายๆครับเกวินไปหวันได้หรือยังครับระเบิดเพี้ยกันมา ลูกดินแตกสลายครับเมลสกาดครับปาดมาตรงนี้ก็ยังยืนได้อยู่โอ้โหอ่ะระเบิดเพี้ยกันไปเรียบร้อยครับความรุนแรงของเผาไหม้แบบพิเศษครับทำให้ Goketsu ยืนไม่ไหวครับแล้วดาวจรวดปวดคอกันมาก็ยังยืนไหวอยู่นะโอ้โหเอาเรื่องจัดๆนะโอเซโฮโคครับถึง turn ของโบล้อจนได้ครับยิงมาครับแล้วตอนนี้อยู่แถวหลังอย่างเดียวแล้วนะไม่มีแถวหน้าคอยรับแรงกระแทกครับตรงนี้ก็น่าจะโดนกันไปต่อยธรรมดาครับต่อยธรรมดายังยืนได้อยู่แล้วเข้าสู่ turn ที่เจ็ดแน่นอนครับโดนลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงใส่ target เดี่ยวมาแบบนี้ฮะไม่มีตัวแถวหน้าคอยรับแรงกระแทกเราเฟย่าเปลวไฟครับคมเขี้ยวเพลิงระเบิดแน่นอนครับว่าป่าใส่แถวหลังแบบเต็มๆฮะ ไม่ลด damage จากแถวหน้าแน่นอนครับ ดาวจรวดปวดข้อเนี่ยฮะโดนแบบเต็มๆครับโดนยุงไปตรงนี้รับแรงกระแทกไหวอยู่ยังมียุงรับแรงกระแทกอยู่ฮะลูกน้องยังยุงยังอยู่นะลูกน้องยุงยังอยู่ครับโอ้โหตรงนี้ครับเฟย่าเปลวไฟขอยัดหน้าไปทีนึงแล้วระเบิดเพียกันมา เฟย่าเปลวไฟฝั่งของ เจ จี แซด ขมเคี้ยวเพลิงระเบิดเฮ้ยนานกว่าที่คิดนานกว่าที่คิดตรงนี้ เอาล่ะยังไงดีครับเกรวินยังไม่ไปหวานด้วยทุบดินตักสลายครับเป็น damage กางเขนเพราะฉะนั้นโดนสองตัวกันไปโดนสองตัวแล้วเฟย่าเปลวไฟโลหายมาตรงนี้ดาวจรวดปวดข้อแน่นอนว่าเกรวินไปหวานเรียบร้อยโอ้โหกว่าเกรวินจะไปหวานครับตรงนี้ฮะ แน่นอนว่าต้องรับแรงกระแทกอย่างหนักครับ เจ จี แซด แซด ครับเดี๋ยวโดนยุงปาดเรื่อยๆฮะเดี๋ยวรอดูใน turn ถัดไปครับนี่ turn ที่เจ็ดเข้าไปแล้วครับ แล้วก็ Goketsu ต่อยธรรมดาครับและเข้าสู่ turn ที่แปดไม่มีไม่มีเกรวินเอายุงไปปาดเลยครับยุงปาดมาตรงนี้เก้าสิบเจ็ดล้าน damage ถ้าติดโล่เป็นที่เรียบร้อยแล้วคมเขี้ยวเพลิงระเบิดครับขอยัดหน้าไปทีหนึ่งฝากเผาไหม้แบบพิเศษไว้ในกายเธอครับแล้วเฟยไปไฟยืนไม่ไหวครับลงไปนอนกองกับพื้นแล้วเหลือแค่ยุงยูอาตัวเดียวครับในสนามณตอนนี้ครับทางฝั่งของ เจ จี แซด แซด แล้วก็โดนแบบเป็นกระสอบทรายแล้วตรงนี้ครับปาดกันไปครับเมลสกัดแล้วยังติดโล่ของ Goketsu กับตัวมันเองอยู่ครับแล้วเบิดเพียกันมาแล้วดาวจรวดปวดข้อแน่นอนครับว่าเมลสกัดยืนตรงนั้นมันเป็นอมตะครับต่อให้ติดโล่ก็ตามมันก็ยังเป็นอมตะอยู่ครับโฮเซโฮโคโฮครับน่าจะจบแบบไม่ยากไม่เย็นครับแต่ว่าเสียเวลาไปสิบสามนาทีเกือบสิบสี่นาทีเข้าไปแล้วครับตรงนี้ครับต่อยธรรมดาเออแล้วก็เข้าสู่ turn ที่เก้าครับดาวจรวดปวดข้อมาตรงนี้ปาดพร้อมล้นโล่ครับปาดพร้อมล้นโล่ตรงนี้ก็ยังมีโล่อยู่แล้วคมเขี้ยวเพลิงระเบิดผมว่ารับแรงกระแทกแบบรุนแรงรับแรงกระแทกแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปต่อครับคมเขี้ยวเพลิงระเบิดยัดหน้ามาอีกทีหนึ่ง ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าจะอยู่ได้ถึง turn ที่เก้าก็ตรงนี้ เจ จี เซ เขาของแท้ของจริงฮะ โอ้โหปาดมาอีกทีหนึ่งก็ยังไหวอยู่ครับ เอาเรื่องครับแล้วเจอดาวจรวดปวดข้อปาดมาเมลสกัดรับแรงกระแทกแบบสบายใจเฉิบครับไม่มีอะไรต้องน่ากังวลครับใน turn ที่เก้านี้ครับ <laughs> ไปไปลุ้นตอน turn ที่สิบว่าจะเอาลงหรือเปล่าครับตรงนี้แต่น่าคิดว่าน่าจะเอาลงครับเพราะว่าดาวจรวดปวดข้อมันลบโล่นะฮะผมเนี่ยเนี่ยแล้วโล่หายมาตรงนี้ก็มาครับ turn ที่สิบดาวจรวดปวดข้อยุง ยู อาร์ ปาดไปที่ยุงของ เจ จี เจ แซด ลงไปนอนกองกับพื้นแล้วเรียบร้อยครับขอแสดงความยินดีกับพี่บัสด้วยครับได้แชมป์เขตศึกดวลเอ้ยไม่ใช่เขตศึกดวลปีศาจนะครับนึกว่าจะอะไรที่ อะไรเขตศึกดวลอะไรที่สุดนะครับคลิปนี้ลงวันอาทิตย์นะครับผมส่วนวันจันทร์เดี๋ยวเอาศึกดวล ตัวบั๊กมาให้ดูก่อนที่ราชาทะเลลึกจะเข้านะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ